สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันอีกเทื่อนึงครับกับ BONSAI THAIYO ละเบอครับมื้อนี้ เย็นๆก่อนเลิกงานครับ ออกมาจากที่ทำงานกัน ได้เวลาแล้วครับตอนนี้ ที่เคยว่าไว้นะครับ ว่าเลี้ยงให้มันพอได้ขนาดจักหน่อยนึงสิตัดครับ มื้อนี้ได้เวลาตัดแล้วครับ ตัดต้นโพผมนี่บ่ลีลาหลายเลยครับบ่ต้องย้านว่ามันแตกบ่แตกมันตายก็ว่ากันใหม่ครับไม้ต้นทุนต่ำอยู่แล้ว พร้อมที่สิวัดดวงครับ จากที่ลองตัดต้นนี้นะครับเนี่ย ปรากฏว่าการแตกของมันเนี่ย แตกทั่วครับ ถ้ากิ่งมันได้ขนาดแล้วนี่ มันไม่จำเป็นต้องแตกตามตามันนะครับ นี่อย่างนี้ครับอย่างอย่างต้นนี้นะครับกิ่งมันได้ขนาดกิ่งมันแก่เนี่ยมันสิ มันสิแตกทั่วเลยนะครับเนาะ ที่จริงแตกหลายกว่านี้นะครับผมสกิดทิ้งไปหลายแล้ว นี่ครับ ถ้ากิ่งมันยัง น้อยๆเนี่ย มันก็สิอาจออกตามตามันครับเนี่ยอย่างอย่างเช่นนะครับเนี่ยกิ่งบนที่มันยังอ่อนๆเนี่ยครับ มันก็ออกตามตามัน แต่เมื่อใดที่กิ่งมัน แก่ได้ที่แล้ว มันสิออกรอบๆที่เราตัดเลยครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับตัดดำเนินการแล้ว รากกับจมๆดินครับยังไม่ได้คุยรากเบิ่งครับ เดี๋ยวมาตกแต่งรากอีกเทื่อนึง หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ต้นไทรกำลัง มินิมินิครับ กิ่งมาครบครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง ยอด กิ่งเมนมาครบแล้วครับตัวนี้ เหลือรายละเอียดของกิ่งครับ กับเบิ่งเรื่องรากอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งต้นนี้ครับ จัดการต้นนี้ได้ไหมเนี่ย คาดว่ามันลงตัวแล้ว ได้เวลาสอยแล้วครับ ว่าแล้วบอก พูดพร่ำทำเพลงครับ หัวรถ กิ่งนี้มันมาเห็ดที่หลังครับกิ่งกิ่งหนึ่งเนี่ย ที่แรกเจตนาที่สร้างกิ่งหนึ่งอยู่นี่ ได้ อยากได้ต้นมันเตี้ยๆเลยมีการเสริมต้นน้อยมากอดหมัดให้มันใหญ่ งอกมาเป็นกิ่งหนึ่งตัวนี้แทนครับกิ่งมันเลยยังน้อยกว่าอยู่ เองสังเกตว่าโคนนี่โคนกิ่งนี่มันใหญ่นะครับเนื่องจากว่ามันเคยถูกเรียกเป็นกิ่งมาก่อนครับ วางไปครับตัดเลยดีกว่า จากท่าใดเป็นท่าใดครับ เดี๋ยวตัดเผื่อไว้จังหน่อยก่อน อืม หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับ สอยครับสอย คิดเยอะ อืม รากอะ น่าจะมีสองชุดครับ ชุดบนแล้วก็ชุดล่างที่ถึกมกไว้ครับ อันนี้รากเสริมขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวค่อยเลือกรากอีกเทื่อนึงครับ ว่าจะคุยแล้วเอาตัวใดไว้ตัวใดออกนะครับเนาะ ตอนนี้ จัดการเรื่องนี้ก่อนครับ สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดนะครับเนาะ เดี๋ยวว่ากันไปครับ มีแท่นหมุนนะครับ อนาถาเนาะ ร่างหน้าตาประหลาดประหลาด โพไอ้หนุ่มโรงงานไม้ต้นทุนต่ำครับ ครับ พบพ้อกันเทื่อใหม่ครับ BONSAI THAIYO ครับ สวัสดีครับ